สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอีกแล้ว เอ้ย สวัสดีเบิดมื้อเลยนะครับ มีข่าวดี โอ้ย อีหยังหน่อยนี่ มีข่าวดีครับ จะถือว่าเป็นการพลิกวงการลูกทุ่งหมอลำหรือเปล่า จะถือว่าเป็นการพลิกนะครับ ประวัติศาสตร์ของวงการหมอลำหรือไม่นะครับ เป็นที่น่าติดตามนะ บอสโจครับ จัดให้ครับนะครับ บอสโจจัดให้ แล้วโพสต์ว่าขอบพระคุณพ่อเอ๊ะและเต้าหยองครับ จากวงระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องครับ ที่จะมาร่วมแสดงหนังที่ผมสร้าง เรื่องแรกของวงการหมอลำ นี่คือสิ่งสำคัญดอกจันนะครับ และก็ใส่แฮชแท็กตรงนี้ได้เลยว่า เรื่องแรกของวงการหมอลำ โดยหมอลำเป็นผู้สร้างนะครับ คือภาพรวมที่ใหญ่ๆ นี่คือ โดยเจตจำนง โดยเจตนารมณ์ของเราเนี่ย ของบอสเนี่ย คือวงการหมอลำเลยครับ แล้วหมอลำเป็นผู้สร้าง นี่คือคำนำหน้านะครับ นี่คือคำนำหน้าวัตถุประสงค์ของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ มันไม่ใช่แค่คำว่า เรื่องแรกของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เรื่องแรกของบอสโจ โดยผู้สร้างโดยบอสโจ มันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่กรอบแบบนี้ อันนั้นมันคือกรอบกรอบหนึ่งนะครับ แต่ที่เราเว้าคืออาณาจักรหมอลำ วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมนะครับ ขนบธรรมเนียมประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานของวงการหมอลำ จะถูกเผยแผ่นะครับ สู่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ จริงๆ ครับ จะถูกเผยแผ่สู่ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ สิ่งที่ปฏิบัติกันมาช้านาน ยังไม่ได้เปิดเผยสู่สายตาพ่อแม่พี่น้อง FC ถึงแม้ว่าจะมีการลงคลิปนะครับ จากหลายๆ ช่องทางก็ตามนะครับ แต่ยังไม่มีนะครับที่ให้เห็น มันมีสิ่งที่ไม่เห็น มันมี ทุกคนยังไม่รู้ มันมี และภาพยนตร์เรื่องนี้ จะถูกนะครับ ยัดสิ่งเหล่านี้ลงไปนะครับ ควบสิ่งเหล่านี้ลงไปนะฮะ เห็นไหมครับ พันธมิตรเพื่อนพ้องน้องพี่ วงการหมอลำนะครับ แล้วคอมเมนต์ FC คอมเมนต์แฟนๆนะครับ เรียกร้องนะครับ เต้าหยองพ่อเอะ เต้าหยองพ่อเอะต้องมา เต้าหยองพ่อเอะจะมาไหม จัดให้แล้วนะครับ จะไปอยู่ฉากใด น่าลุ้นบ่ครับ น่าตื่นเต้นไหมครับ ย้ำว่า วงการหมอลำ ผู้ที่มีความคิดเห็นนะครับ ในเรื่องลบๆนะครับ ตามที่บอสโจลาวได้โพสต์ไว้ ผู้ที่ตั้งแง่ในแง่ลบ ผู้ที่รอสาปส่ง รอเหยียบรอซ้ำทั้งๆที่หนังยังไม่ได้เปิดกล้องเนี่ยนะครับ ลองคิดดูว่าคุณชอบหมอลำจริงไหม เจ้าฮักหมอลำอีหลีบ่ เจ้าฟังหมอลำรู้เรื่องบ่ แล้วเจ้ารู้เรื่องบ่ว่าหมอลำนะครับ เพิ่นฮักกัน เพิ่นอยู่ในใต้คำว่าหมอลำ แล้วเพิ่นสิมาสร้างนะครับ สร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ แสดงนำภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ โดยหมอลำเป็นผู้สร้าง นี่ไหมครับ นี่ไหม นะครับ ถ่ายทำพฤษภานะครับ ฉายทั่วโลก พฤศจิกา ขอแรงเชียร์ แรงสนับสนุน นี่คือคำบอกจากทางบอสโจนะครับ อีหลีผมก็อยากขอถามกลับไปคือกันว่า วงการนะครับ วงการ นี่เห็นบ่ มันเห็นได้ชัดครับ แล้วคนที่พูดไม่ดีเนี่ยนะครับ เจ้ามักหมอลำอีหลีบ่ นี่ก็คือคำถามครับ นี่ก็คือคำถาม แล้วพี่น้องครับ ผมยัดฟังผมไปเรื่อย คลิปนี้มีหลายเรื่องราวนะครับ คลิปนี้มีหลายเรื่องราวนะฮะ แล้วครับ บอสโจลาวบอกวัตถุประสงค์ที่แน่ชัด ผมทำหนังไม่ใช่ดูแค่กลุ่ม FC สาวน้อยอย่างเดียวนี่นะครับ เอาง่ายๆ เฮ็ดบุญใหญ่แต่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือนะครับ คือบ้านเจ้าภาพนะครับ เฮาสิไปทอดผ้าป่าทอดกฐินอยู่วัดจั่งซี้นะครับ นั่นล่ะครับ ร่วมเอาบุญใหญ่กัน คำว่าวงการหมอลำ ความเป็นมหาชนที่ดูได้ทุกกลุ่ม นี่ละว่าทุกคณะและกลุ่มตลาดที่หลากหลายอายุดูได้ มันอยู่ในสมองผมมานานแล้วนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้สร้าง ได้นำมันออกมา ฉะนั้นขอกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าไม่ไปชมมันสิเว้ากับเขาบ่ฮู้เรื่อง อันนี้คือความจริงนะครับ ผู้ที่เขาเจ้าว่าหนังดีหรือบ่ดีผมถามแน่ ถ้าคุณไม่ได้ไปดู คุณสามารถที่จะมาพูดได้ไหมว่า หนังฉากนี้มันเป็นอย่างนี้ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ หนังดีหรือหนังไม่ดี คุณจะพูดไม่ได้นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ดูด้วยตา ยังไม่ได้ฟังด้วยหู ถ้ายังไม่ได้ไปสัมผัส นี่ ตั้งไว้เลย เจ้าสิมาวิจารณ์บ่ได้เด้ คุณจะมาวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ คุณจะมาพูดไม่ได้นะ ว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้างั้นภาพยนตร์ก็จะมีรอบสื่อมวลชนทำไม ใช่ไหมครับ นะครับ นี่ก็ฝากไว้อีกนะครับ เจ้าสิมาวิจารณ์บ่ได้เด้ เจ้าก็สิมาสุดงง สุดงงทำไมต้องเหมาโรง คือกันกับไปคลิปก่อนเนี่ยนะครับ เจ้าก็สิสุดงง ผมก็จะสุดงงเหมือนกันว่า คุณจะวิพากษ์วิจารณ์หนังเรื่องนี้ได้ยังไง ถ้าคุณไม่ได้ดู คุณจะบอกว่าคุณไม่ดู แต่คุณวิพากษ์วิจารณ์แสดงว่า คุณมุสา แม่นบ่เอา ความจริงนะ คุณไม่เห็นแล้วคุณจะพูดได้ยังไง <laughs> เอา นี่ก็คือการตั้งคำถามนะครับ การตั้งคำถามแล้วบอสโจเราโพสต์มาอีกวันนี้นะครับ อู้เพื่อนพ้องน้องพี่ ผมจะอ่านให้ฟัง คุณงามความดีต่อวงการต่อเพื่อนพ้องน้องพี่ ผมกับพ่อมีอยู่ เคยไปแนะนำน้องชายบอสนุหัวหน้าวงเสียงวิหคนะครับ ในการทำโซเชียลจนน้องนะครับ มาถึงวันนี้และน้องเขาก็ไม่ลืมสิ่งดีๆจากเรา น้องจะทักมาขอบคุณตลอด พูดถึงเรื่องโซเชียลมาถึงวันนี้ เพราะแรงบันดาลใจจากพี่โจแนะนำและชี้ช่องทาง มาวันนี้น้องก็พร้อมสนับสนุนพี่นะและน้องนกวงศกรร่วมแสดง เห็นไหมครับ เป็นคลิปแรกที่ผมเว้า มีนกวงศกรนะครับ มีนกวงศกร แล้วก็มีอันบอยศิริชัย แล้วก็อันไมค์พัชรี เป็นคลิปแรกที่ผมเว้าเปิดตัวนักแสดงนะครับ นี่เห็นบ่ครับ นี่ก็บอสนุนะครับ ผู้บริหารนะครับ วงเสียงวิหค หัวหน้าวงเสียงวิหค นะครับ เห็นไหม บอสนุนะครับ เราบอกว่าผู้จัดการฝากบอกบอสโจแหน่เด้อ เนี่ย พี่เดียว พี่เดียวนะครับ เสียงวิหคมีรถบัสห้าคันเต็มรถ สิบ่เต็มโรงหนังติ อ้ายเฮ็ดหนังทั้งเทื่อต้องสนับสนุน เฮ้ย เฮ้ย เอาแม่ เอาแม่ครับ เอาแม่ มาโท แม่นบ่เอา บัตรภาพยนตร์ บัตรหนังเอา บัตรหนังไปแล้ว 100 กว่าบาทนะครับ เหมาโรง 30,000 ต้นๆ โอ้โห เอาอีหลี ตอนนี้ผมเก็บเงินนะครับ ผมเก็บเงินดีไม่ดี เราอาจจะประสบผลสำเร็จหรือตามความที่เราตั้งหมายไว้นะครับ ว่าเฮ้ย ข้อยอยากสิได้บัตรส่ำนี้ส่ำนี้ไว้ถ้าไปฮอดมื้อเพิ่นฉาย ดีบ่ดีได้ฮอดเหมาโรง อาจสิตั้งถูกรางวัลใหญ่ หมานโชคดีจังซี้ อุ้ย เหมาไปเลย เก็บไว้เลย เงินส่วนนั้นเก็บไว้เลย บ่ต้องเอามาใช้ มันสิเบิด เก็บไว้ เฮาตั้งเจตจำนงมาเก็บไว้ 7 เดือนนะครับ มื้อละ 166 บาทนี่ได้เหมาโรงหนึ่ง คันเก็บมื้อละ 5 บาทได้บัตร 1,000 ใบ คันเก็บมื้อละ 10 บาทได้บัตร เอ้ย คันเก็บมื้อละ 5 บาทได้บัตร 100 ใบนะครับ คันเก็บมื้อละ 10 บาทอะ ได้บัตรประมาณ 200 ใบ ผมไล่เบิ่งแล้วนะครับ นี่คือตีต่ำๆ เป็นไงครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ ไม่ต้องงงครับ นี่คือความฮักแพง คือเพื่อนพ้องน้องพี่ แล้วนะครับ จะมาพูดไม่ได้ว่าหนังเรื่องนี้สนุกหรือไม่สนุก ทั้งที่คุณยังไม่ได้ดู ฉะนั้นต้องดู วงการหมอลำไหม นะครับ เราบ่ได้เอาใบไม้เด้ครับ เฮ็ดหนังอ่ะ <laughs> บอสโจอ่ะนะครับ แล้วก็มาอัปเดตปะเนี่ยนะครับ แล้วก็มาอัปเดตครับ มันยิ่งใหญ่อีหลีอ่ะพี่น้องอ่ะ วันแรงงาน ผมบอกเลยคลิปนี้มีหลายอัน ไผฟังบ่จบ อาจสิบ่ได้รับรู้หลายอย่าง วันแรงงานวันที่ 1 สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ นวนคร ข้างปั๊ม ปตท. นะครับ ป๋าช่วย ป๋าช่วย นี่ใหญ่ งานใหญ่ ฉะนั้นเตรียมไว้ครับ โอ้ อย่าลืมไปให้กำลังแรงเชียร์แรงใจครับ วันแรงงานครับ พี่น้องทาง กทม. จุกรูเลย เอาที่ละครับ เป็นไดล่ะนะครับ เตรียมไว้ เตรียมไว้ เป็นได ผมเว้าเรื่องหยังมาเนี่ย <laughs> ย้อนกลับไปฟังถ้าผู้ใดลี่นะครับ ผมบอกแล้วคลิปนี้มีหลายเรื่องราว พลิกวงการหรือไม่ กับ เขาเรียกว่ากับคำเรียกร้องของ FC เนี่ยนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่จัดเต็ม บุ้ยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่ 17 ครับ พี่แมนมณีวันรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ตอนไหนผู้ใดไปหน้างานบ่ได้หรือนะครับ เออ บ่แม่นหรือ แล้วก็นะครับ กลุ่มปิดรอบใหม่ โชว์พ่อโจน้องอิง จะเป็นแบบอลัง อลังมากนะครับ ไม่เคยเจอบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็กลุ่มปิดรอบหน้านี่เป็น 30,000 อ่ะ 19 20 21 เพราะว่า 18 หยุด 18 พี่แมนมณีวันปล่อยเพลง 9 โมงในมื้ออื่น มื้ออื่นเช้า 9 โมงนะครับ เมื่อยคักบังนี่เขาทางช่องสาวน้อยลำเพลินนี้เรคคอร์ดนะครับ ช่วงบ่ายน้องอิงไปใส่เสียงเพลงครับ ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหัก นี่เป็นไงล่ะ ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหัก ถ้าเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกัน <laughs> สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ถ้าเว้าไปนี่ชั่วโมงหนึ่งก็บ่เบิด ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ